สวัสดีครับ วันนี้ครับผมได้คุยกับพ่อหมอ งวดเมื่อกี้ครับเพิ่นฝันได้เลขศูนย์หกแปด เลขมันออกเลขบนครับคือหกศูนย์หก เราไปตัดเหรียญสองตัวครับได้ศูนย์หก อันนี้คือความฝัน ของงวดเมื่อกี้งวดนี้ พ่อหมอเพิ่นฝันว่า วิญญาณน่ะมาบอกเลข เหมือนว่าตัวเองนี่คือได้ไปอัญเชิญ เรียกวิญญาณครับเพื่อที่จะเข้าโลง แล้ววิญญาณครับก่อนจะเข้าโลงก็ เอามือเนี่ยเคาะฝาโลงบักดั้งหนึ่ง ซึ่งพากันเห็นทั้งงานเลย พากันได้ยินทั้งงานเลย แต่ไม่มีใครเห็นตัวเลขมีแค่พ่อหมอคนเดียวครับที่เห็นตัวเลขในฝาโลง นี่คือความฝันของพ่อหมอล่าสุดครับสิบหกกันยายนหกเจ็ด ก่อนหนึ่งครับ ก็ <coughs> ขอแสดงความดีใจกับ บางท่านนะครับที่ว่าได้รับของมงคลจากผมซึ่งผมก็ <coughs> สุ่มแจก ให้ด้วยใจครับเพื่อทุกคนสิเอาไปบูชาเสริมดวงอาจจะ เห็นให้เฮาดวงขึ้นน้อยๆนึงหรืออาจจะเกี่ยวกับทำมาค้าขายก็อาจจะเสริมดวงน้อยนึงครับ ก่อนอื่นครับก่อนที่เราจะเชื่อครับ เฮาต้อง ก่อนที่เราจะเชื่อก่อนที่เราศรัทธา มันก็เส้นบางๆเกี่ยวกับคำว่างมงายเพราะว่ามีคนมาด่าผมหลายว่าผมงมงายเนาะ หากินอยากขายของอะไรเสียผมก็บ่เข้าใจเหมือนกัน ถ้าหากว่าหาหาว่าผมงมงายก็ไม่ว่ากันครับคนเราเนี่ยมีสิทธิ์พูดมีสิทธิ์คิด ต่างกัน แต่ถ้าหากว่าผมงมงาย ว่าผมบ้า แล้ว ที่ผ่านมาผมมีโชคแล้วก็ได้เงินใส่หนี้ได้เงินเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ก็เพราะว่าผมงมงายผมก็ ยอมรับครับ แต่ทุกคนครับที่ว่าเอาไปแล้วเนาะผมอยากให้ทุกคนแบบว่า <coughs> อย่ายึดติดมากเกินไปครับ ให้เฮา เชื่ออยู่ที่ใจกับพ่อ เชื่ออยู่ที่ใจกับพ่อว่าเฮามีของดีแล้วทำให้เรามั่นใจนะครับเนาะเฮ็ดให้เฮามั่นใจขึ้น แล้วมันจะมี แผ่นกระดาษ คำอาราธนาขอพรเกี่ยวกับหลวงปู่สวงผมให้ไปครับเฮาก็ลองไปอ่านมึงครับอาจจะก่อนที่เรา จะนู่นนั่นคือผมนะครับ ก่อนที่ว่าผมจะสวมคอ ผมจะสวดทุกครั้งครับ ผมจะตั้งนะโมสามจบแล้วก็สวด ขอพรก่อนสวมคอ ทุกครั้ง ก่อนนอนเนี่ยผมจะถอดไว้เพราะว่าผมไม่ได้ใส่นอนครับ แต่ว่าใส่อาบน้ำเนี่ยผมก็ใส่อาบน้ำอยู่เป็นบางครั้ง เหมือนกันครับความศรัทธาครับมันไม่ได้อยู่ที่วัตถุแต่มันอยู่ที่ ลึกๆความรู้สึก จริงๆของที่ว่ามาจากภายในนะครับเนาะแล้วมันอาจจะให้เราเกิดผล บางครั้งว่าเฮาได้ไปแล้วบ่เห็นมีหยังเกิดขึ้นเลย ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วหรือหรือช้าผมไม่ผมไม่รู้ครับแต่ที่ผ่านมาผมถือมาห้าปี กับบ่แม่นว่า เกิดมาเรื่อยๆเด้บ่แม่นว่าปึ๊บแล้วเกิดขึ้นไม่ใช่ครับ เกิดมา ถ้าหากว่าผมจำไม่ผิด เกิดมาหลังจากที่ว่าแม่ผมเสีย หลังจากที่แม่ผมเสียครับ อภินิหารแบบหลายอย่างมาเลย แบบเห็นจังๆคาตาเลยแหละ แล้วก่อนที่ว่าพ่อผมจะเสีย มันก็เกิดหลายอย่างนะครับ ก่อนก่อนที่ว่าพ่อแม่จะเสีย ผมก็ได้เงินก้อนใหญ่หลายเติบอยู่ ใช้หนี้เฮ็ดหลายๆอย่างครับนั่นแหละผมอยากให้ทุกคนเชื่อในสิ่งที่ทุกคนเชื่อจริงๆครับเนาะผมบอกเลยครับว่าหลวงปู่สวงเนี่ยอยู่ทุกที่ ไม่ได้อยู่แค่ที่เราห้อย หลวงปู่สวงก็คือหลวงปู่สวงนะครับ แต่นี่คือเป็นของมงคลหลวงปู่สวง ที่ว่าผมถือมาห้าปี มันไม่ได้อยู่ค่าของวัตถุ แต่มันอยู่ที่คนถือ ผมอยากให้ทุกคนจำเลยครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ของผมเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ค่าของวัตถุ แต่มันอยู่ที่คนถือ ผมก็คิดว่าผมก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ ผมถือมาห้าปี แล้วผมรู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆ มีอะไรแบบ ตุ้มตุ้มต่อมต่อมบ่แม่นตุ่มลงไหน ตุ้มตุ้มตุ้มขึ้นเลิกขึ้นขึ้นสินะครับ ถึงลงว่ามันก็ไม่ลงแห้ง หมดเงินมันก็บ่ขาดมือ ข้าวกิน มีเงินซื้อสิครับ มีข้าว มีนา มีเฮือนอยู่สิครับ นี่น่ะแปลก มื้อนี้ผมบอกความฝันของพ่อหมอเนาะ <coughs> พ่อหมอครับ เราคุยกับผมเรื่องนี้แหละ พ่อหมอครับ แกเป็นคนภูสิงห์ แกเป็นคนพื้นที่ของหลวงปู่สวงเลยก็คุยกันเรื่องนี้ยาวหลายเติบ ซึ่งผมบอกก่อนครับว่าผมถือของมาห้าปี ผมไม่เคยอวดไม่เคยอ้าง แล้วก็ผมไม่ได้เคยพูดกับใครเลยครับว่าผมมีของมงคลมีของดีของหลวงปู่สวง ผมไม่ได้เคยพูดเลย ผมเพิ่งมาพูดตอนที่ว่าผมเปิดคลิปเนี่ยแหละ ที่ว่าเปิดให้ทุกคนเบิ่งนั่นน่ะ ผมเพิ่งมาพูดแค่ตอนนั้น ทำไมถึงมาเปิด เพราะว่าผมอะทำมานานแล้วครับ แต่ว่าผมแค่มาเปิดช่วงกลางพรรษาเฉยๆ ถ้าหากว่ามันแข็ง ถ้าหากว่าดวงแข็ง ดวงเปิด ช่วงในกลางพรรษาเนี่ย จะเป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน หมายถึงดวงนะครับ หมายถึงดวงและโชคนะบ่ได้เกี่ยวกับว่าขึ้นบ้านงานแต่งนะ ถ้าว่าบางคนถือก็ถือได้ บางคนเขาถือไม่ไม่แต่ง ไม่แต่งช่วงเข้าพรรษา ไม่ขึ้นบ้านช่วงเข้าพรรษาเนี่ย บางคนถือ แต่สำหรับผมนะ ถ้าเกี่ยวกับของมงคลน่ะ อยู่ในช่วงที่เข้าพรรษาเนี่ยสำหรับผมนะ จะดีมาก หัวเป็นอย่าง เพราะว่าอยู่ในช่วงถือศีล นี่แหละ ก็เลยเหมาะเป้งเลยครับ แล้วก็ที่ผ่านมาครับ สามงวด ก็ถูกเลขสามตัวตรงๆมาสามงวด ตั้งแต่ศูนย์สี่หนึ่ง แปดหกเจ็ด แล้วก็หกศูนย์หก มันก็เลยแปลก แปลกบังเอิญมาก แค่นั้นแหละครับ แค่นั้นแหละ คุยกับพ่อหมอครับคุยกันแต่เรื่องหลวงปู่สวงคุยแต่เรื่องตุ่มนี่แหละเลยบอกความฝันให้ผมฟังสั้นๆคนที่ทักมาครับทักมาได้นะครับและก็คนที่ว่ามีลุ้นที่ว่าผมจะเสี่ยงจับตุ้มมหามงคลให้ทุกคนนะยี่สิบท่านน่ะยังลุ้นได้เหมือนเดิมครับมาก่อนมาช้ามีสิทธิ์เท่าเทียมกันคนที่มาก่อนครับอย่าเพิ่งน้อยใจครับยังมีโอกาสจับได้เหมือนกันคนที่มาหลังก็มีโอกาสจับได้เหมือนกันนะครับผมก็มีคำอาราธนาเกี่ยวกับหลวงปู่ให้ทุกคนไปไปท่องไปสวดเล็กๆน้อยๆก็ได้ครับเผื่อเฮาสิได้โชคแล้วก็ <coughs> มื้อนี้เพิ่นก็ได้นำตุ้มผมได้ถามว่าพ่อหมอเป็นหอดพ่อพราหมณ์เป็นหอดพ่อหมอสิเอาตุ่มของมงคลผมไปหยังบ่ฮู้แล้วเฮาบ่เคยมีเพิ่นว่ามันบ่บ่เคยมีเฮาก็อยากได้ลองเบิ่งเนาะขนาดเหรียญพระของหลวงปู่องค์ละหลายพันว่าซั่นสามเก้าเก้าองค์เหรียญหลวงปู่สวงสามเก้าเก้าพ่อหมอแกก็มีทั้ง สองสาม องค์ครับ สองสาม เหรียญแกก็เลยบอกว่าของมงคลพ่อหมอเป็นคนออกปากว่าบ่เคยมีแกก็เลยอยากได้ครับแกก็เลยอยากได้อยากเห็นแกก็เลยบูชากับผมไปสองตุ้มเหรียญหลวงปู่สวงที่ว่าพ่อหมอแกมีครับเหรียญละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแกเคยเช่าบูชาแกก็ถืออยู่ทุกวันนี้ครับแต่ของมงคลตุ่มมงคลของผมเนี่ยครับหลักร้อยนะครับหลักไม่กี่ร้อยแกก็ว่าลองไปเบิ่งก็ได้เพื่อเสี่ยงโชคเพราะว่ากบหน้าก็เป็นคนซื่อๆเนาะทักมาความฝันยามใดก็จะโอนแต่เงินมาให้โอนแต่เงินมาให้แต่พ่อหมอแกก็ไม่รับนะเหมือนกันครับงวดนี้ผมก็เอาของตุ้มมงคลเนี่ยยันให้แกซื่อๆฟรีๆแกก็ไม่เอานะแกก็เลยอุดหนุนผมไปสองตุ้มครับราคามันก็อยู่หลักร้อยนะแค่ไม่กี่ร้อยเนาะแกก็ว่าอู้เอาไปเบิ่งเพื่อเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเบิ่งแล้วว่าเพื่อดวงเข้าสมพงษ์กันขอบคุณพ่อหมอหลายๆครับที่ว่ายังเมตตา <coughs> ความฝันแล้วครับแกพูดความฝันให้ผมฟังสั้นมากเพราะว่าแกข้าแต่บอกกับผมเรื่องนี้แหละเพิ่นว่าเพิ่นไปเฮ็ดพิธีเรียกวิญญาณน่ะเข้าโลงแล้วก็วิญญาณน่ะก่อนที่จะเข้าโลงเนี่ยเอามือเนี่ยไปเคาะฝาโลงอ่ะดังมากทุกคนน่ะมองเห็นทุกคนเห็นหมดเลยแต่ไม่มีใครเห็นตัวเลขซึ่งพ่อหมอครับแกว่าแกเห็นตัวเลขเนี่ยเลขเจ็ดสองแปด เจ็ดสองแปดครับตัวเลขในฝาโลงอายุคนตายครับศูนย์แปดจริงๆแล้วเขาอายุแปดสิบแต่คนตายน่ะบอกศูนย์แปดนี่คือความฝันของพ่อหมอผมก็สั้นๆครับแค่นี้แหละบ่ต้องเอายากครับคนบางคนไม่ค่อยฟังความฝันแต่เอาตัวเลขเลยครับสั้นๆแกเรียกวิญญาณเข้าโลงครับแล้วก็คนตายครับเอามือไปเคาะฝาโลงดังมากทุกคนเห็นฝาโลงดังหมดเลยแต่ไม่มีใครเห็นตัวเลขตัวเลขในฝาโลงคือเจ็ดสองแปดอายุคนตายคือศูนย์แปดจริงๆแล้วแกอายุแปดสิบแต่คนตายบอกศูนย์แปดนี่คือความฝันสิบหกกันยายนหกเจ็ดลองมึงครับขอบคุณพ่อหมอครับที่พาผมคุยเรื่อง อย่างอื่นจนบ่บอกความฝันให้ผมฟังเลย ขอโทษกับหลายคนครับที่ว่าอาจจะฟังผมเบอร์เพอเจอไปหลายอย่างเนาะแต่ว่าบอกเรื่องนี้ก็บอกม่วนครับเฮฮาไปเรื่อยหาว่าผมบ้าก็บ่ว่าครับ เพราะว่าบ้าแล้วมีโชค ผมก็เข้าใจครับ จริงๆแล้วจริงๆแล้วคือผมอยากให้คนค้าขายทำมาหากินครับ ที่ว่าอยากอยากได้ครับ เอาไปบูชา เพราะว่าผมเป็นพ่อค้ามาก่อน ผมจะหูสึกดีเลยว่าการขายของมันขายยาก และก็นาทีนี้ช่วงนี้ภาวะเศรษฐกิจย่ำแย่ แต่ถ้าเรามีของแบบว่า อะไรบางอย่างที่ว่าช่วยค้ำชูหูซึก ได้หน่อยนึงก็ยังดีครับ ขอบคุณหลายๆครับผมที่นั่งฟังผมเผลอไปเรื่อยๆ ขอบคุณสวัสดีครับ